สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ กับผมอีกแล้วนะครับ POP พาไป วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ก็มาเดินเล่นแถวเลียบคลองประปานะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองมาหาหาปลาดูนะครับ ว่าจะมีกันหรือเปล่า พอเมื่อกี้ลองเดินสำรวจดูก็ก็พอมีปลาอยู่นะฮะ ผมก็ให้แฟนผมอีกแล้วฮะนั่งตกก่อน เดี๋ยวลองไปดูว่าวันนี้ผมจะหาปลาในรูปแบบไหนนะครับ ไปกันเลยนะครับอ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะใช้ไอ้นี่อีกแล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้นานละ วันนี้เห็นน้ำมันแห้งนะ เดี๋ยวเอามุ้งดักปลาไปดักปลากันนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้เหยื่อมะขวิดสำเร็จรูปนะครับ บวกขนมปังนิดนึง เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้
ตัวไปไหน
กับ มุ้งดักปลานะครับ
หนูลองหย่อนแล้วนะ
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้แฟนตกชิงหลิวไปก่อนนะ ลองหย่อนดูนะ
เดี๋ยวน้อยไปไหนไปไหน
จะใส่ไว้สักทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปหย่อนที่จะวางกันนะครับ วันนี้ก็วันว่างตามเคยนะครับ ช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามนะครับช่วงนี้
อีหงายหลัง
เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกนิดนึงไม่รู้จะตกหรือเปล่า เมื่อกี้ลองเดินดูก็มีปลาตะเพียนขึ้นอยู่นะครับ มันจะกินหรือเปล่าวันนี้เพราะดูน้ำแห้งมาก มีเขาสูบน้ำออกจากนามาด้วยนะครับ มุ้งสามอัน มาลุ้นครับมาลุ้นวันนี้จะได้ตัวไหม
นอนบนผ้าลูก
เผื่อได้ไปหมกปลาซิวนะครับ
นอนบนผ้า
โอเคไปกันเลยครับ เดินมาป่าล็อกนิดนึง ลงไปสามจุดครับมีหนึ่งจุดตรงนี้นะฮะจุดแรก แล้วก็นู่นจุดสองนะครับจุดสองแล้วก็นี่จุดสาม เราวางอยู่ประมาณสัก สามอันนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าผมจะได้ เยอะไหมวันนี้ น่าจะเป็นปลากระดี่หรือไม่ก็ปลาซิวอีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องออกจากตรงนี้ไปก่อน นี่นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูครับจะทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ ระหว่างที่เรารอมุ้งดักปลาก็ เดี๋ยวก็ ให้แฟนนั่งตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู ช่วงเวลาตกชิงหลิวกันก่อนแล้วกัน
โอ้ว้าว
ปลากระดี่นะครับ นี่ปลากระดี่ เดี๋ยวก็ลงอีกไม้นึง
สักกี่ตัวนี่พ่อ
หลายตัวอยู่ อืม ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ไซส์ใหญ่ก็มี เดี๋ยวลงอีกรอบนึง ก็ใส่เหยื่ออีกรอบนะคะ นี่เป็นรอบแรกที่เอาขึ้นมาอันแรกนะ ได้ สักกี่ตัว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบตัว สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้
เราไปดูอันไหนอีกอัน
ไปตันนู้นเหรอ
อ่า
เดี๋ยวไปดูอันนู้นนะคะทีนี้
ก็ลงอันนี้
มาแล้วนะคะ เก็บฝั่งนู้นมาได้กี่ตัว
อันนี้ได้แต่
<laughs> ปลาซิว
ปลาซิว
อ่า นี่ได้แต่ปลาซิวนะคะ โอ้ ก็ไม่ถือว่าน้อย ก็ได้พอยุบนึง ยุบนึง ไหนขอดูซิ อ้าว พอเก็บก่อน
ฝนตกอีกแล้วครับ ต้องมานั่งหนีฝนในรถครับ เมื่อกี้ลงไว้สามอันนะครับ ว่าจะ ดูรอบสองฝนตกซะก่อนนะครับเดี๋ยวต้องนั่งรอกันอยู่ในรถนี่แหละครับไม่รู้นานหรือไม่นานแต่ตอนนี้แรงมากเลยครับฝนดูฮะ โอ้โห พอไกลอยู่ครับ <laughs> โอ้ลมแรงมากครับ เราไปดูลองดูบรรยากาศฝนตกดูนะครับ ดูเนี่ยฮะ ดูแล้วครับ แรงมาก ครึ้มมาเลยนะฮะดู โอ้ย
นะนั่งลงลง อยู่
โอ้แรงมาก นี่นะฮะ โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยจะตกนานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ลมแรงมากครับ โอเค เดี๋ยวรอหลังฝนตกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไป เอามุ้งดักปลาอีกสามอันขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอไปดูนะครับว่าผมจะต้องรอฝนอีกนานหรือเปล่า ฝนหยุดแล้วนะครับเรา ไปเก็บมาอีกสัก ไม้หนึ่ง รอบนี้ก็จะกลับกันแล้วครับเดี๋ยวไปดูลุ้นกันว่าได้สักกี่ตัวนะฮะ เดี๋ยววางนี้แหละ ไม้แรกครับอันนี้ โอ้ ฝนตกเมื่อกี้ โอ้ยังได้อยู่ โอ้ได้นะครับนี่ นี่ฮะ โอ้มันตายเลยนะน่าจะเจอฝน เยอะอยู่นะ ปลาซิวด้วย
ได้ไหม
ไม่รู้กี่ตัว ปลาหมอ
อ้าว
ปลาหมอครับ
เหลือเชื่อ
ดู หมอเข้า นี่ ลงไปสามอันนะครับแล้วก็เจอฝนด้วย นี่หลังฝนตกนะครับเมื่อกี้กู้มาแล้ว ที่ได้ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ปลากระดี่นะฮะปลากระดี่ปลาซิว นะฮะ แล้วก็ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่ง นี่ปลาหมอฮะ อันนั้นจะเป็นปลากระดี่ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ขอตัวกลับบ้านครับ บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
จะเก็บของกลับบ้านแล้ว ได้ลงแป๊บเดียวเอง